Infinix Zero 30 5G โผล่ Geekbench เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่ามาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 8020 ให้ RAM มา 8 GB คาดว่าเดือนหน้าเนี่ยหรือเดือนกรกฎาคมจะเปิดตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกัน สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Infinix Zero นะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือของสมาร์ทโฟนที่น่าจับตามองในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นมือถือที่มียอดขายที่ค่อนข้างดีนะครับ นอกจากจะเป็นสเปคที่ดีแล้วราคาก็เข้าถึงได้ง่ายด้วยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในรหัส Infinix X6731 นะครับ ได้ผ่านการทดสอบบน Geekbench ML นะครับ ด้วยคะแนน 276 คะแนน อุปกรณ์ทำงานอยู่บนระบบ Android 13 มาพร้อมกับชิปเซตนะครับ จากค่าย MediaTek ในรหัส MT6891C และ CCD นะครับ หรือ CCA ซึ่งคาดการณ์ว่าชิปเซตตัวนี้จะเป็น Dimensity 8020 ส่วน RAM เนี่ยก็ให้มา 8 GB ด้วยกันนะครับ ขณะเดียวกันอุปกรณ์ในรหัสเดียวกันนี้เนี่ยยังมีการรองรับ Bluetooth SIG ด้วยนะครับ ซึ่งยืนยันอุปกรณ์ดังกล่าวว่าจะทำตลาดภายใต้ Infinix Zero 30 5G นอกจากข้อมูลในข้างต้นแล้วนะครับ ยังไม่ทราบในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับสเปค มากเท่าไหร่นัก แต่เชื่อกันว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แหละนะครับ และระหว่างนี้เนี่ยก็คงมีข้อมูลทยอยเปิดเผยออกมาให้เราได้ทราบกันอย่างแน่นอน และเมื่อมีข้อมูลปุ๊บเราจะมาอัปเดตกัน
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย